ทีวีไหนได้ไหมโอ้ได้ได้ เดี๋ยวเปิดทีวีมาเปิดเลยค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วครับ เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ โอ้ย หลับกลางวันนี่ ตื่นออกมาสะดุ้งเฮือก ดื่มกาแฟไง น้องไปหยิบขนมให้พี่หน่อยสิพี่ไม่มีน้ำแล้วน้ำก็หมด ใช่ค่ะน้ำหนูก็หมดแล้ว มีขนมนะคะแต่มันเป็นขนมของเล่นนะหนูหิวจังเลยถ้าอยู่ข้างล่างมันคงจะดีกว่านี้ ใช่น้องเอ๊ะในตู้เย็นนี่ อุ้ยมีน้ำด้วยใครอยากเอาน้ำบ้างยกมือขึ้น หนูอิ่มกาแฟแล้วค่ะแต่หนูหิว หนูอิ่มกาแฟอันที่มันเป็นอันนั้นนะอิ่มช็อกโกแลตสิไม่ใช่กาแฟ อิ่มน้ำช็อกโกแลตแล้วอ่ะเราเอานี้ไปนะขอบคุณมากเลยครับ หนูหิวเหมือนกันพี่ดื่มน้ำแทนกันแล้วกัน ใช่แล้ว พี่ดื่มน้ำหมดแล้วผมกำลังดื่มอยู่ครับ อิ่ม ยังเนี่ยยังไม่อิ่มเลยหิวอีกแล้ว ใช่อยากกินขนมจังเลยเราไม่มีขนมกินแล้วเนาะใช่ครับ พี่ทำไมในปฏิทินมาเป็นเดือนสิบสองแล้วล่ะเอ้าก็มันเดือนธันวาแล้วไงเนาะมันกำลังจะวันปีใหม่เกือบจะปีหน้าแล้วเนี่ยมกราหนึ่งมกราน่ะ หิวจังเลยไปบอกแม่ไหมว่าหิวอ่ะเอารีโมทปิดรีโมทสิปิดทีวี เดี๋ยวพี่ไปบอกก่อนนะพ่อแม่คะทำอะไรอยู่หรอ กำลังปลูกต้นไม้อยู่นะจ๊ะโอ้โห นี่มันสวนของพ่อแม่เหรอคะเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่สวนแล้วมั้งคะมันน่าจะเป็นป่าแล้วนะคะ <laughs> ลูก ตลกและ เนี่ยสวนแม่กับสวนพ่ออยากกินผักผลไม้อะไรบอกพ่อแม่ได้เลยนะ ที่เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แมลงอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้พืชผักผลไม้ด้วยลูกมีประโยชน์นะเราไม่ต้องไปซื้อกินด้วย หนูหิวอะค่ะแม่หิวเหรอลูก เออ นี่นี่แม่มีแก้วมังกรนะเอาไหม ไม่เอาหรอกค่ะหนูหิวขนม เอาแม่ก็อยากกินขนมเหมือนกันลูก นะลูกไปซื้อนี่ได้ไหมอะไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อขนมให้แม่หน่อย แล้วก็หนูกินได้ไปไปซื้อเลย แล้วก็มาช่วยกันปลูกผักปลูกผลไม้นะ โอ้ต้องมาช่วยปลูกอีกเหรอคะหนูอยากกินน่ะ จับผีเสื้อหรอไงคะเนี่ยมาวางไว้เนี่ย ป่าลูกพ่อเจอมันอ่ะหาจาก ที่นี่แหละ ค่ะ นี่ทีก้าแม่บอกให้ไปซื้อขนม <gasps> จริงเหรอคะ จริงเหรอ นี่ เธอจะไปด้วยเหรอเนี่ย ผมไม่อยากไปหรอกครับ แต่ผมก็อยากไปนะ จะเอาอะไรกันแน่ฮะ น้อง เอ่ม ไปดีกว่าครับนะไปช่วยกันเลือกขนมนะ จะเอาอะไรไปดีไหมนะอุ้ยเปลี่ยนกระเป๋าดีกว่า เออหรือไม่ต้องใส่หรอก แค่นี้แหละ หูฟังจะใส่ไปทำไม ไปจะฟังเพลง เอานาฬิกาไปนั่นแหละ ไปกันเลยนะน้องอุ๊ยอันนี้ใส่ไปทำไม พี่เร็วๆหน่อยอ๋อเข้าใจแล้ว มาเริ่มกันเลยสามสองว้าวที่นี่เหรอครับ ใช่เพิ่งจะมาเคยเห็นแล้วเนี่ยทีก้าเคยมาหลายรอบแล้วล่ะ ใช่ค่ะสั่งว่า อันนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ คุณมาอีกแล้วล่ะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อืม เอาตะกร้าไปด้วยเนาะจะซื้ออะไรดีขนมเนี่ย พี่พี่มีขนมตั้งเยอะตั้งแยะเลยหนูเลือกเองไหมได้มาใส่เลยนะ ชึบ นี้ ไปหนึ่งถุงพาเพราะมันอร่อยเกินไป <laughs> อะไรอีกมีรสองุ่นด้วยเหรอ ว้าวคุกกี้นิวเทลล่าเป็นโกโก้นิวเทลล่าเหรอคะ มีอะไรอย่างอ่ะอืม ขนมปังไหม ไม่เอาดีกว่าน้อง ทำไมอ่ะหนูไม่อยากกินเหรอ พี่ไม่อยากกินหนูอยากกินเหรอไม่ค่ะเอา อยากได้อะไรอีก เอ่อ ดูอยู่ เอ่อโอ้ นี่นมอัดเม็ดต่อเนี่ยเอานมอัดเม็ดไปด้วยค่ะ เอาพี่เผลอกินไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยไปคิดตังค่ะ เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอน่าจะไม่ได้มั้งคะอ้าว แต่พี่เผลอกินไปแล้วก็ช่างมันเถอะค่ะ มีอะไรอีกนะ น้องๆมันจะเยอะเกินไปไหม โอ้โหของเล่นปาร์ตี้แน่เลยเอ้ยไม่ใช่ของเล่นสิขนมปาร์ตี้โอ้โห ใช่แล้วนี่อะไรเนี่ยกาแฟเหรอ ไม่ใช่ดูให้นะ อันนี้ไหมขนมปังก็ได้น้องถ้าน้องอยากกินอะนะ ค่ะอุ้ยมีก้านี้ด้วยอะอยากกินอะ คุกกี้ก็มีขนม เพียบเลย โห เฮ้ยมีอะไรน้อง ขนมเพียบเลยอันนี้ได้ไหมอ่ะได้ได้ กินให้หมดด้วยนะ ค่ะคุกกี้อันนี้มีแล้วเหรอซื้อไปแล้ว อันเนี้ยเขาบอกอร่อยมากเลยพี่ Mango Dry อันนี้ก็อร่อย Smash Smash Peach ก็มีนะคะอันนี้อร่อยสุดๆอุ้ยมันแตกอะพี่ กินนะฉีกาไม่เอา ไปทิ้งขยะไป เออไม่ต้องหรอกพี่คะอันนี้คือมันทีก้าเผลอแกะมันออกอะค่ะ อ๋อเออ เอ่อค่อยจ่ายเงินได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะ อย่างนี้ยังดีหน่อย น้องรีบๆเลยเดี๋ยวแม่เขาเรียก ใส่กระตะกร้าหนึ่งสิอ๋อค่ะ นี่อร่อย ฮึบ มันก็อร่อย เอาแค่นี้เนาะเอาไปเลยเอาไปได้พี่ถือ ผมมาจะมาทำไมเนี่ยเมื่อผมไม่ได้เลือกขนมอะไรเลย เอาก็ให้ทีก้าเลือกหน่อยเสียสละให้น้องเขาหน่อยโอ้ นี่ค่ะ โอ้โอ้ทำไมเยอะจังเลยล่ะคะ อ๋อพอดีหิวขนมอะค่ะที่บ้านไม่มีขนมเลยทีก้าแล้วแหละกินหมดเลยนะคะพี่จ้า <laughs> อ๋อน่ารักจังเลยนะคะน้อง ใส่หมวกอะไรกระต่ายเหรอคะขอบคุณค่ะน้องชื่ออะไรเหรอคะทีก้าค่ะอ๋อค่ะอืม อืมใส่ชุดน่ารักได้เหมือนกันนะคะย้อมสีผมด้วยเหรอ อ๋อน้องชอบย้อมสีผมอะค่ะอ๋อค่ะ ชึบ ชึบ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  ไปเสร็จลงมา โอเคนี่อะไรเนี่ยโอ้ นี่ของคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ กลับบ้านกันเลยน้องสามสองหนึ่ง นี่ขนมมาเต็มเลยไปบอกแม่กัน แม่คะหนูซื้อขนมมาหลายสิบกว่าห่อเลยค่ะแม่ ลูกทำอะไร ก็ซื้อของขนมมาให้แม่คะ แล้วก็หนูด้วย ลูกแม่บอกให้ซื้อมาสองสามห่อพอลูก เฮ้ยเดี๋ยวอ้วนกันพอดีอะลูกเฮ้ย มันก็ไม่เป็นไรทั้งหมดอะสองสามห่อให้หนูแล้วทั้งหมดของแม่นะลูกฮะ เอา เลือกลูกจะกินอะไรเยอะกันนักหนาแม่กินบ้างแม่ก็หิวเหมือนกันนะเข้าใจไหมลูก ไหนไหนแม่แกะหน่อย แต่แม่คะแต่มันเป็นขนมของหนูนะคะ เอาก็ไหนบอกหนูซื้อไปให้แม่กับพ่อไงนี่พ่อกินอีกถุงหนึ่งโอเคนี่รสอร่อย อันนี้รส original เหรอ ใช่ใช่ไหนลองชิมหน่อย แต่อันขนมอันนั้นหนูจะซื้อมาให้ทีก้านะคะอยากลองชิมเหมือนกันเอาลูกเอาไหมไม่เอาแล้วค่ะ อืม แล้วพ่อแม่กะจะมากินของหนูเหรอคะเอาใช่สิลูกแม่หิวมากเลยลูกมีอะไรอีกเนี่ยเอา อ่ะอ่ะอ่ะพ่อแม่คะทำอะไรกันอยู่เหรอคะ กินขนมไงขอบคุณมากเลยนะจ๊ะลูกที่ซื้อขนมมาให้พ่อแม่เฮ้ยพ่อแม่เหนื่อยจริงๆรู้ใจมากเลยอ่ะเอา นายขอชิมบ้างสิคะ อ้าวไม่ได้ซื้อมาให้แม่เหรอ เปล่าค่ะแค่ซื้อมาแค่ให้แม่สองสามห่อเองค่ะ อ้าวเฮ้ย อืม อื เออมามากินกินกินนะอ่ะกินโอ้ครับ เดี๋ยวพี่กินคุกกี้นี้ดีกว่าหนูอยากกินอันนี้ อ้าวขนมนั้นหนูขออ้าวแล้วจะน้องให้แม่กินอะไรให้แม่กินขนมปังโอเคลูกแม่กินนี้ก็แล้วกัน พ่อกินอันนี้ เย้ ลองชิมหน่อย คุกกี้อร่อยมาก ไหนชิก้าขอลองชิมอืมอันนี้ยี่ห้อมิก้า ลองชิมนี้หน่อยหืม ว้าวป๊อกกี้หรือหรืออะไรเนี่ยอืม ขนมอร่อยดี เฮ้ยกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะปวดท้องอิ่มจัง แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วด้วย นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บายค่ะ บายนะจ๊ะ นี่ thank you มากเลยลูก ซื้อขนมให้พ่อแม่อ่ะพ่อเอาอันนี้ไปนะแต่แม่กินนี้ ได้ได้เอาแล้วหนูกินละกินอันที่เหลือที่มีหนึ่งห่อนะของหนูไป แบ่งกันกินนะลูก เออเย่เย่เย่อ้าว